ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม rik ฮะวันนี้นะครับ hon random ซีรีส์ของเราเนี่ยมากับเวลาเที่ยงคืนแปดนาทีนะฮะผมเชื่อว่าคน on จะต้องเยอะแน่ๆนะครับโอ้โห ดูนี่สิฮะโอ้ถือว่าเยอะนะฮะซึ่ง รอเฮียเลยละฮะมาสุ่มกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาซักกลางๆปิดตาหนึ่งสองสามสี่อ่ะกูแถมให้ ห้านะครับผมคนแรกฮะกดเข้าไปแล้วครับผมกดมาละรับไหมฮะ สุดยอดฮะก็ใครที่เข้ามานะครับยังไม่ได้กด Subscribe ครับผมรบกวนกดให้ผมด้วยฮะและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนผมอัพคลิปทุกวันเวลาสามทุ่มก็อย่าลืมติดตามฮะและทันทีที่ดูคลิปจบนะครับอย่าลืมมาต่อกันที่ NimoTV นะครับผมจะทำการ live stream เกมนะครับผมซึ่งก็จะ stream เป็น HoN นะครับ พับ จี Lite ก็ stream ทุกวันนะครับยกเว้นวันจันทร์อังคารนะครับตั้งแต่เวลาสามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับลากยาวไปยันเที่ยงคืนเลยนะครับใครอยากมาคุยกับผมมาเล่นกับผมนะฮะก็ จบคลิปนี้เจอกันฮะ เกมได้จบแล้วครับ มาคงต้องมีเกมต่อไปนะฮะคือมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาบนๆเลยนะฮะมาสักประมาณนี้ปิดตาหนึ่งสองสามสี่ ห้านะฮะคนที่สองครับผมกดไปแล้วรับไปฮะแอบอู้กดเร็วมากนะแม่งกูเกือบลืมใส่แว่นแล้วไม่หลายสัตว์ผมนี่แดกน้ำเลย ไอ้เหี้ยกูต้องเติมน้ำนี่หว่าเข้ามาสู่ตัวเกมนะครับอ้าวเดี๋ยวเข้ามาปุ๊บตายกันหมดอ่ะอ้าวเรียบร้อยฮะหมดตีนะครับผมเอาชิบหายยังเหลือทาโร่อยู่นะฮะก็มาเจอกับฮีโร่อย่าง Docter Repulsor นะฮะเกมผ่านไปแล้วถึงยี่สิบนาทีนะครับสถานการณ์ในเกมตอนนี้เหมือนเรื่องสกอร์เนี่ยทีมเราจะได้เปรียบเล็กน้อยนะครับแต่ war เมื่อกี้นี่คือมึงตายหมดเลยนะฮะซึ่งทาโร่ก็บอกเฮ้ยกูผิดอะไรอะกูแค่มาดันป้อมอะนะเออนะครับผมซึ่งทีมเขามีการโหวต pause มานะครับเพราะว่าเหมือนเมดเบนจะหลุดนะครับผมอ่ะแล้วก็ถือโอกาสนี้ดูฮีโร่แม่งเลยก็เรื่องของฮีโร่เนี่ยผมบอกได้เลยนะว่าทีมเราเนี่ย damage แม่งจัดจ้านมากนะแต่อาจจะขาดในเรื่องของตัวยืนนิดนึงนะครับผมไม่นิดนึงเลยฮะแม่งทีมกูไม่มี strength สักตัวเลยนะครับผมถามว่าใครถึกสุดก็คงจะเป็นพระมั้งนะครับเพราะนอกนั้นแม่งออกไอเทม damage กันมาหมดเลยนะครับผมแต่ก็ยังไม่ลืมนะที่จะออกไอเทมป้องกันนะครับอย่างชากันเฮดนะครับผมเพราะว่าเอาจริงแล้วเนี่ยทีมรีเจียนโอ้โห skill ที่น่ากลัวมีเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นเอโลเนียอะดรีนาลีนนะฮะแล้วก็ โซติสนะครับที่มันที่มันที่มันชาร์จอ่ะเออนะครับก็น่าจะมีแค่นั้นแหละนะครับผมแต่ถามว่าเกมนี้ใครชนะนะครับผมว่าตอบยากนะครับเพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่า hard carry นี่มีกันเยอะชิบหายเลยนะฮะก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับผมว่าน่าจะอยู่ที่จังหวะนะครับผมนะซึ่งตอนนี้เนี่ย Docter เราฮะ warp ลงมาเลยล่ะทาโร่เหมือนจะเจอกับเมดเบนฮะเมดเบนบอกกูเพิ่งเข้ามามึงอย่าเพิ่งฆ่ากูอ้าวกดแยกล่างโดนยิงโดนยิงโอ้ยเกือบตายนะฮะแต่ทาโร่กูมันเอาแน่ๆนะฮะวิ่งมาแบบนี้โซติสบอกว่าเฮ้ยอย่ามายุ่งกับพี่กูโอ้โหพี่กูนี่แม่ง juke master จริงว่ะแต่ตอนนี้ juke master นี่ไง juke master อะฮะตายหาไปนะครับผมซึ่งเดี๋ยวนะ Docter ออกไอเทมชิ้นนี้ด้วยเหรอฮะ มึงรู้หรือเปล่าเนี่ยว่าฮีโร่แรงเนี่ยมันจะยิงมันไม่ค่อยติด slow นะเพื่อนนะเออแต่ว่าพี่ก็บอกว่าทำไมอ่ะกูจะออกอ่ะมึงเข้าใจไหมเออนะฮะซึ่งทีมเราเหมือนจะเอาคองอยู่นะครับผมไม่เหมือนแล้วฮะมันกำลังเอาอยู่นั่นแหละนะครับผมแต่ว่าทีมเขาเนี่ยจะจะรู้หรือเปล่านะฮะก็ถ้ารู้เนี่ยผมว่าเราซวยนะครับผมเพราะถ้าบวกตอนนี้เนี่ยแม่งสี่ต่อห้านะครับแต่ทีมเขาโง่นะครับไม่รู้ไอ้สัตว์เขาไม่ได้วอร์ดไว้ก็ไปด่าเขาโง่เฮียนี่บ้าผมนี่แดกน้ำเลยซึ่งเกมนี้นะครับ Docter แล้วก็ออกมาเป็นไอเทมป้องกันเอ่อเอาจริงก็ทั้งตัวนะฮะโอ้โหมาเป็นนูมาเป็นชักเกอร์เฮดนะครับ damage มึงอยู่ไหนนะครับผมซึ่งก็จริงๆแล้วเนี่ย Docter มันเป็นฮีโร่ที่มันมี damage ในตัวอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องออกไอเทม damage อะไรเพิ่มเติมนะครับผมคือถ้ามึงจะเน้นเอาชนะมึงก็ออกไอเทมแบบนี้แหละนะครับผมแต่ถ้าคนเล่นไม่เป็นอย่างผมไปเล่นเนี่ยผมว่าผมไก่แน่เลยนะครับผมเพราะว่าไอสัตว์ไอเทม damage มันไม่มีอ่ะกว่าจะทำ damage ให้มันตายเนี่ยที่ผมว่ายากนะผมซึ่งเมดเบตอนนี้มาแล้วนะครับผมแต่พี่กูเนี่ยไม่ได้สนใจเมดเบเลยนะครับผมอ่าเมดเบอยู่ตรงนี้นะฮะตัวซ้ายสุดไม่ใช่แน่นอนนี่มันตัวกลางเอาจะบินไปไหนจะเรียบร้อยครับผมตายฮะอ้าวเอโลเนียมันมาว่าเจอ บี เค บี กูหน่อยสเกลครับผมมีการ disarm เอามึงมีปัญหาสเกลสเกลมึงมีปัญหาเหรอเซอร์เบน ulti ลงมาและตอนนี้เขากดใบมามันไม่ช่วยอะไรแล้วครับผมเรียบร้อยฮะรีเจียนตายไปสามผมบอกได้เลยครับผมบาแหลกฮะหลอกเล่นนะครับเวอร์เกินนะครับผมอย่างอ้าวโดน one shot ครับผมเดอะดาร์คฮะตายหาไปมันก็ กล้าที่จะเปิดนะไอเด็กอะดรีนาลีนนะครับผมและตอนนี้โซติดครับผมเอาไหมล่ะนี่ไงเสียบไปแดดดอกบอกว่ารอดูดอย่างเดียวกูไม่พุ่งเดี๋ยวมานากูจะหมดนะฮะแต่ว่าก็เหมือนจะไม่เอานั่นนะฮะก่อนนั่นนะฮะบาแลกก็คงไม่ได้หรอกนะครับต่อให้เดอะดาร์กไม่ตายผมว่าก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับผมอ้าวโซติดฮะมีการ ulti เข้ามาขู่ว่ะเออขู่แล้วไงอะครับคือพี่นี่แบบเก่งอะมึงจะช้าให้กูเหลือเลือดติ่งหนึ่งกูก็กล้าตีป้อมมึงอะเข้าใจปะเออเพราะยังไงกูก็ได้แค่ป้อมสองอยู่แล้วนะครับกูคงไม่ทะลึ่งไปเอาบาแลกมึงหรอกเอาละครับตอนนี้ผมโดนเสกโดน one shot เรียบร้อยครับผมเพื่อนพยายามจะช่วยฮะตอนนี้ spam damage เข้าไปอยู่แต่ทีมเขาบอกไม่กลัวครับผมกูมีชักกันเนี่ยพี่กูบอกกู warp โชว์แม่งเลยเอาแล้วเดี๋ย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 วเอาเรียบร้อยครับผมหมดตี้ฮะทีมกูยำยำจัมโบ้รสหมูสับเลยนะฮะเดี๋ยวดาบอกกูกลับแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวจะซวยนะครับผมซึ่งผมว่าบัลแลกก็ก็คงไม่แตกนะฮะเพราะว่า creep เราแม่งดันสูงทุกเลนนะซึ่งทาโร่คนนี้แบบว่าเฮ้ยพี่พี่ฟาร์มอะครับคือพี่นี่แบบ chill มากพี่เนี่ยเก่งมากเว้ยสิบเก้าน้องเข้าใจไหมเออไม่ได้เกิดจากการออหรอฮะเกิดจากการฟาร์มไอสัตว์เว้ยสิบเก้าแต่ทีมเขานะฮะเหมือนจะเอา barrack จริงๆนะนั่นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาดันป้อมล่างกันมาแล้วนะฮะ cooldown การตายเกิดประมาณยี่สิบวิผมว่ามีโอกาสนะฮะ โอ้นะฮะมันจะมีโอกาสใกล้ตรงที่ไอ้สองตัวทาโร่เดอะดาร์กบวกนี่แหละนะแล้วก็ตายอะไรแบบนี้เขาก็น่าจะขึ้นได้นะครับแต่ตอนนี้ครับผมประมาณสิบวิฮะป้อมนี้แตกแน่ๆครับผมมีการกดกันป้อมไปได้สวยนะฮะซึ่งผมว่า คือต้องบวกอะจริงๆนะครับไม่งั้นเสียแน่นะครับผมซึ่งทาโร่เราแม่งไม่ warp กลับมาเฉยเดอะดาร์ครับผมกด ulti เข้ามานะฮะและตอนนี้จะเอาเลยไหมครับผมทีมเราฮะไปเลยครับผมเซอร์เบน ulti ลงมาโอ้สวยงามมากพุ่งมาเรียบร้อยครับผมทีมเขาตายสองและเมดเบนเอาอะดีนาดีครับผมมีการ one shot เข้าไปทำไม ulti มึงนี่มัน cooldown เร็วจังตอนนี้ครับผมพุ่งเข้ามาโซติดเหมือนจะยืนงงยืนหลอกครับผมทาโร่กู warp ไปไหนมันไม่ต้องมาก็ได้มั้งครับแบบนี้โอ้เมดเบนครับผมตี burn mana หมดและอะดรีนาลีนเขายังอยู่ตรงนี้นี่ไงทาโร่บอกมึงคิดจะโซโล่กูฮะมึงคิดผิดแล้ว โอ้เล่นกับใครไม่เล่นนะฮะลือไม่รู้จักอัวซะแล้วนะครับผมซึ่งทีมเราบอกว่าเฮ้ยไบแลกสิครับแน่นอนจังหวะนี้ซึ่งออกมาเป็นจานดาวเทียมนะฮะเอ่อมันมันจะขึ้นเป็นอะไรได้บ้างวะนะเอ่อขึ้นเป็นเสกกับ Spell Sunder นะฮะก็ก็คงต้องเสกละมั้งนะครับคือพี่กูออกมาเป็นไอหอกฉมวกเวทนี่แหละนะครับผมซึ่งเลนกลางฮะบาแลกฮะผมว่ามีโอกาสได้นะเออแต่มันต้องไปกันหมดอะนะฮะซึ่งพี่ด็อกเตอร์กูนี่ฟาร์มล่างนะเออคือเกมนี้กู kill มาเยอะแล้วกูออมมาเยอะแล้วนะกูขอเวลาฟาร์มหน่อยที่ผายทั้งเกมเนี่ยกูได้ creep แค่เจ็ดสิบตัวเองนะฮะมึงลองไปเทียบกับเดอะดาร์กเฮียกูว่า creep น่าจะมีทะลุสามร้อยนะครับผมซึ่งเมดเบนเหมือนจะเก็บเดอะดาร์กไปได้และก็เก็บสองด้วยนะครับผมชิบหายแล้วฮะมึงต้องเอาป้อมนี้ให้ทีมนะเออไม่งั้นมึงจะโดนด่าทันทีเลยนะครับแบบเฮ้ยมึงไม่มาออกกับเพื่อนนะฮะเออทำไมมึงไม่รู้เรื่องนะครับผมซึ่งพี่กูบอกว่ากูก็รู้เรื่องแต่มึงดูเลือดมานากูสิชิบหายเนี่ยฮะนี่ขนาดกูฟาร์มมาพักใหญ่ๆแล้วมันยังรีไม่เต็มเลยนะครับผมซึ่งก็สามารถเอาป้อมสองไปได้นะฮะน่าเสียดายนะที่ไม่ได้บัลแลกนะทีมเรานะครับผมคืออย่างน้อยได้ป้อมหน้าบัลแลกก็ยังดีอ่ะเออแต่แม่ง ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะซึ่งทีมเราตายไปสามแบบนี้นะทีมเขาออกกลับมาแน่นอนนะครับผมซึ่งถามว่ามี buyback ไหมไม่มีฮะแต่ว่าทาโร่ buy ได้นะเออก็ต้องมาดูกันนะผมผมว่าเราถ่วงเวลาได้นะเพราะเขามาไม่ครบนะฮะก็มึงต้องพุ่งไปอ่ะเพื่อนเออแต่ระวังโดนเสกละกันนะครับคือพูดง่ายๆเราก็พุ่งไปแล้วก็ดูดไอ้เหี้ยเอลูเนียนะครับเขาก็เสกเราไม่ได้แล้วนะครับผมแต่ก็ระวังโดนสเกลใบนะครับคือถ้าสเกลมันวางแผนมาดีๆเนี่ยแบบเฮ้ยถ้ามันเอาเอลูเนียกูก็ใบได้แบบเนี้ยเอาละครับผมจังหวะนี้เข้ามาจริงด้วยอ่ะเขาดิสอาร์แต่เหมือนจะไม่มีใบนะแต่ตอนนี้ผมอะคงต้องกลับเอาพี่กูกลับไม่ได้ครับผมกด บี เค บี ไปแล้วและยิงครับผมเก็บไปได้หนึ่งแต่ตัวเองก็ตายฮะและใครมันวิ่งตามมันไอ้พระ พระน้อยนะครับผมนี่ไงเนียนน้อยเซอร์เบนกด ulti ลงมาเดอะดาร์ก ulti เช่นกันนะครับผมเอาพี่เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะน่ะเอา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 โดนอ้าวเขามีวอร์ดทาโร่เอาไม่ใช่ทาโร่ครับผมเหี้ยเดอะดาร์กนะฮะตอนนี้ผมพี่พากูยืนยืนงงในดงตีนครับผมอ้าวเซอร์เบนตายฮะตอนนี้เก็บทางด้านของโซติฟและทางด้านของอะดรีนาลีนฮะยืน spam skill นะครับผมแต่ก็นั่นแหละฮะเป็นการบวกกันที่งงมากนะครับผมตอนนี้ผมว่าน่าจะมีศพเมดเบนก็บอกว่ามึงไงศพพวกมึงไงกูจะนี่ไงเรียบร้อยเมดเบนเก็บไปหนึ่งและพระฮะไม่น่ารอดนะผมและอย่าบอกนะว่าอย่าบอกโอ้ยมีการกระตุกเชือกไปสวยขอแค่ทีเดียวเท่านั้นยิงไปเรียบร้อยครับผมสวยงามโอ้โหถ้าทาโร่คิวไม่ได้เนี่ยผมว่าจบเลยนะครับผมซึ่งเมดเบนเหมือนจะหนีไปได้นะฮะอ้าวสกโอมึงกดดัดเร็วเกินที่ผายและเมดเบนพร้อมจะสวนแล้วอ้าวโชว์กรอบม่วงไปหนึ่งทีเย็ดแค่คือแบบบอกให้โลกรู้ว่าพี่เนี่ยพร้อมนี่ไงเอาปะนะมึงมึงเอาไปแล้วมึงเอาไปแล้วโอ้ยกดดัดมาซวยสิครับแบบนี้แค่ล่างปลอมก็พอแล้วนะครับอ้าวเรียบร้อยแตกฮะสเกลกูเอาเฮียเมดเบนไม่มาช่วยเพื่อนหน่อยละฮะโอ้คือแม่งมั่นใจในสเกลกูมากนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยผมว่ามันจังหวะมันพลิกไปพลิกมานะเอ้ยแม่งสนุกอ่ะเออผมชอบเกมแนวเนี่ยผมไม่ชอบเกมที่แบบไอ้เหี้ยเข้ามาปุ๊บอ่ะได้เปรียบก็คือได้เปรียบไปเลยเสียเปรียบก็คือเสียเปรียบไปเลยอะไรแบบเนี้ยนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยมองโดยรวมเราเหมือนจะได้เปรียบนะถ้ามองเรื่องสกอร์นะเออแต่ว่าในรูปเกมจริงๆเนี่ยผมว่า มันสูสีนะครับผมคือพลาดกันไม่ได้เลยนะครับยิ่งเวลาเกมนานขึ้นเท่าไหร่เนี่ยพวกมึงก็จะตายกันนานขึ้นเท่านั้นมันก็จะไม่มีจังหวะสวนสวยๆแบบนี้แล้วนะเพื่อนนะเออนะครับผมวอลหลังๆเนี่ยก็คิดดีๆหน่อยนะฮะคือไอ้จังหวะเลนกลางที่พี่กูพุ่งไปเก็บเอลูเนียเนี่ยโอ้โหคือแม่งโคตรห่ามไอสัตว์แม่งห้าวจัดนะฮะแต่ก็ยังดีเนี่ยที่เก็บ kill ได้นะครับผมคือถ้าเก็บไม่ได้นี่หมาซึ่งผมนี่แดกน้ำเลยไอสัตว์ก็ได้มาเป็นเสกเรียบร้อยแล้วนะฮะไอเทมชิ้นต่อไปนะครับผมก็ลุ้นว่าพี่แกจะเฮ้ยแบบออก damage ไหมแบบฮาคอนเบดอะไรแบบเนี้ยเออคือออกอย่างอื่นแม่งไม่ทันแล้วนะครับคือแม่งต้อง damage จ๋าๆแบบฮาคอนเลยนะครับซึ่งเมดเบย์ก็บอกว่าเฮ้ยพี่เนี่ยฟาร์มหนักหน่วงมากเกมนี้กูต้องได้ top creep score นะแม่กูจะภูมิใจซึ่งผมว่ายื้อกันไปยื้อกันมาเนี่ยคองแม่งจะเกิดอีกแล้วนะฮะซึ่งเอาเกิดแล้วด้วยนะครับที่ผ่านเนี่ยตอนนี้ผมว่าเราต้องรีบเอานะเออนะฮะเพราะว่าคองเขาจะเกิดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับเราต้องรีบ set board แล้วก็ต้องรีบเอาคองทันทีอ่ะตอนนี้จะมีใครเอาฮะจะมีใครเป็นแนวร่วมรัฐบาลไหมนะครับผมแต่ว่านะฮะเซอร์เบนบอกว่าเฮ้ยพี่มี ulti อะน้องคือทำไมอะเดี๋ยวพี่ก็ ulti ลงไปไงเออแต่ถามจริงมึงจะ ulti ลงมาเหรอนะฮะคือถ้าไม่บวกแม่งคงไม่ลงมาหรอกนะฮะซึ่งตอนนี้ครับผมตีคองมาค่อนข้างแรงกันเลยฮะทีมกูเนี่ยตัว damage ยกทีมทีมเขาหายกันเกือบหมดระวังนะฮะและเรียบร้อยครับผมสวยงามนะฮะคือจริงๆผมว่าคงไม่ต้องกดดันหรอกฮะเพราะว่าไอ้เหี้ยวอร์ดฟ้าแม่งเต็มคองนะครับผมซึ่งคองเขาเกิดแล้วนะฮะเฮ้ยผมว่า พูดไม่ทันขาดคำไอ้เหี้ยคองเขาตายเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้ทีมเราเหมือนจะออนะฮะโอเคครับผมต้องมาดูกันแล้วว่าจังหวะวอลครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่เหมือนเด็กมันจะกบฏว่ะไอ้เหี้ยสองตัวเนี่ยชิบหายนะฮะคือแม่งไปฟาร์มไหนคือเซอร์เบนเนี่ยกูเข้าใจนะแต่แต่ทาโร่ไปฟาร์มเนี่ยผมไม่เข้าใจนะครับคือมึงไม่ใช่มี ulti ที่แบบจะ ulti ลงที่ไหนก็ได้นะเออนะถามว่าทาวะมีไหมนะฮะ ไม่มีตอนนี้พี่ด็อกเตอร์กูเหมือนจะหมดความหวังแล้วเฮียกูไม่ออดีกว่าชิบหายคือไอ้ทาโร่เนี่ยมันจะฟาร์มออกอะไรมันจะฟาร์มออกดูมละฮะซึ่งฮะเอาจริงเหรอนั่นน่ะเอาจริงเหรอเอาจริงวอล์กจะหมดกดดันมาโดนเสกโดนใบครับผมตายสิฮะโซติสไม่ได้ทำแล้วได้ทางด้านของเซอร์เบน ulti ลงมาได้สวยครับผมโซติสยังยืนหยัดปกป้องคุณธรรมเรียบร้อยครับผมตายหาไปทีมเขาตายไปสองแบบนี้และอะดรีนาลีนผมว่าไม่น่ารอดแน่นอนเรียบร้อยตายไปสามนะฮะทาโร่มึงมาหรือยังนะฮะทาโร่มึงวิ่งถึงหรือยังฮะอ๋อทาโร่บอกถึงแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้จะพุ่งขึ้นป้อมเลยไหมฮะโอ้ทีมเขานี่วอกันแบบเต็มกระบุงเต็มกระมังนะครับผมอ่ะซึ่งตอนนี้ฮะป้อมก็แตกไปแบบไม่ต้องรอช้านะครับเพราะว่าไอ้เหี้ยแม่งจะแตกอยู่แล้วนะผมมีการ buyback มาท่านของเมดเบนนะถามว่าทันไหมไม่ทันนะครับผมอ่ามีการ skill เข้ามาฮะแต่ก็ไม่น่าจะช่วยอะไรแล้วนะครับผมซึ่งเซอร์เบนใจเย็นๆนะเพื่อนนะบาแลกทางเดียวไม่ได้หมายถึงมึงชนะนะเออนะฮะซึ่งทีมเราก็เหมือนจะถอยทัพนะครับผมเอาเมดเบนบอกเดี๋ยวๆกู buyback มาทำไมวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอาเอาเอาจะเอานะเอานี่ไงโอ้กดชักกระเด็นมาสวยนะตอนเราเมดเบนนะผมแต่ใจเย็นๆนะนี่มันหนึ่งสามนะเพื่อนหนึ่งสามนะอ้าวเสียชักกระเด็นฟรีอ้าวสักเก้ามีแวะมา disarm ด้วยวะเฮ้ยเออนี่มึงจะมา disarm หรือมึงจะมาฟาร์มกันแน่นะครับซึ่งทีมเราเหมือนจะถอยไหมคือถอยนี่คือต้องถอยนะเว้ยเออถ้ามีใครแหลมแล้วตายไปเนี่ยเหี้ยคือเหี้ยเลยนะผมนิด แดกน้ำเลยครับผมอ่าซึ่งเหมือนทีมเราจะแวะมาออบนนะครับผมคือต่อเนื่องเลยนะฮะคือกูได้เปรียบแล้วกูต้องได้เปรียบยาวนะครับผมคือดีไม่ดีเนี่ยขอ mega creep ด้วยนะฮะเอาแล้วผมว่าทีมเขาตอนนี้เนี่ยน่าจะกดดันพอสมควรนะเพราะว่าเพิ่ง war แพ้มานะครับผมนะคือ war นี้เนี่ยอ้าวอ้าวเดี๋ยวว่าผมทีมเราโดนเปิดเข้ามาเหมือนจะโดนเสกโดนเรียนติอะไรมาไม่รู้ครับผมแต่ที่แน่ๆเอโรเนียกูตายไปก่อนแล้วผมมีการ one shot ไปนะฮะและยังไงต่อ war ตอนนี้ได้บอกเลยว่ากูยังดูไม่ทันแล้วผม Docter โดนตีมอยู่เมดเบนพยายามเข้ามาตีโดนดิสอาร์เข้าไปอ้าวทีมกูเก็บไปสามเก็บไปสี่เซอร์เบน ulti ลงมาครับผมเมดเบนบอกว่าเออเพื่อนมึงมึงตายไปทำไมมึงรีบตายกันจังเลยฮะโอ้นะครับแบบนี้เนี่ย mega creep ก็อาจจะหวังได้นะครับผมเมดเบนบอกว่าไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะครับกูขอไปเคลียร์ creep ข้างหลังก่อนเอาเดอะดาบอกว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่กูเองนะครับผมเอาวัดศึกชิงเจ้ายุทธภพครับผมโอ้โหเก็บไปได้ฮะสวยงามซึ่งนะฮะทีมเขาผมว่านั่นไงฮะมีการบวก concede นะครับผมซึ่งเกมจะจบเลยหรือเปล่าฮะเออผมว่ามีโอกาสสูงมากนะครับผมคือ war เมื่อกี้เนี่ยทีมนู้นเปิดด้วยนะฮะและเป็นการเปิดพลาดด้วยเนี่ยผมและทีมกูแม่งรีบจัดฮะโอ้แม่งออล่างเลยนะใจเย็นๆไหมนะกลับบ้านเติมเลือดเติม mana ก่อนมั้งซึ่ง Docter นะเหมือนจะรู้ว่าผมพูดอะไรนะฮะแม่งออกเป็นฮาคอนเบดเลยนะครับผมนะก่อนนั่นแหละมันควรจะออกนะครับเพราะมันเป็น item damage ที่จริงๆควรจะมี damage ในการยิงได้แล้วอ่ะเออคือที่ผ่านมาเนี่ยมันจะพึ่งแบบอารมณ์ skill มากกว่านะแต่ตอนนี้เนี่ยคือยิงใครเนี่ยก็น่าจะเจ็บนะยิ่งถ้ามีคนออกเขียวนี่แม่งจุกเลยนะแต่คงไม่มีมั้งผมนี่แดกน้ำเลยแต่ เรามาอัปเดตสถานการณ์กันบ้างนะครับผมจากตอนแรกที่ผมบอกว่าสูสีนะครับตอนนี้ผมคงต้องบอกเลยนะว่าทีมนู้นเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัดแล้วนะครับผมคือเสียเปรียบมาสองวอนะครับผมและนั่นละฮะเรียบร้อยครับผมตีไงสเกลหนึ่งศพหลอมๆไหมฮะเออนะครับผมประมาณห้าสิบแปดวินะครับผมว่าน่าจะเกิดทันนะครับเพราะว่าทีมเราเนี่ยทาโร่กูยังวิ่งกลับบ้านไปเอาของอยู่เลยก็ต้องมาดูกันฮะว่าจะเก็บใครได้เป็นศพที่สองหรือเปล่านะครับอ่าพี่กูนี่เดินมาเสร็จอ้าวอ้าวเจอเด็กว่ะเอ้าเมดเบนมาพอดีชิบหายเลยครับผมทีมเราเข้าไม่ทันนะเซอร์เบน ulti ลงมาเรียบร้อยครับผมพระตายไปก่อนเซอร์เบนเสียเข้ามาเอาด็อกกูบอกกูไปก่อนแล้วครับทีมเขาเหมือนจะทำ war นี้ได้สวยกว่าสวยเฮียอะไรละฮะตายไปแล้วผมมีการ one shot นะสวยครับผมเรียบร้อยฮะ Docter ฮะตายห่าไปครับผมทีมเราตายไปสองทีมเขาตายไปสามเอาเอาเฮียแล้วตายสี่เอา คือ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 มันได้เปรียบแล้วมันก็คือได้เปรียบยาวเลยนะฮะซึ่งมีการบวก concede มาอีกรอบหนึ่งนะครับผมซึ่งผมว่าเอ่อต่อให้คอนไม่คอนยังไงผมว่า mega creep น่าจะโดนนะเฮ้ยไม่แน่นะสเกลกำลังเกิดนะโอ้นะฮะแล้วหลังจากการฟาร์มประมาณนาทีสองนาทีเมื่อกี้เนี่ยเขาอาจจะมีคน buyback ได้ก็ได้นะครับผมซึ่งตอนนี้ฮะดันกันมาอยู่สองคนฮาโร่ยังไม่มาฮะเป็นโอกาสที่ดีมากถ้าทีมเขาจะโบอ้าว <laughs> สุด ไอ้เหี้ยนี่เป็นสุดจริงสเกลโอ้โหไปแล้วสิบเจ็ดตัวนะครับผมโอ้เทพทูมาเองด้วยนะครับผมและบาแลกก็แตกมาอย่างสวยงามนะครับทาโร่กูนี่ ป๊าบแบบแตกเลยนะครับผมนะคือมึงไม่ต้องมาก็ได้นะฮะซึ่งเมดเบนคนเดียวก็ไม่น่าจะทำอะไรได้นะผมว่าเกมนี้เมดเบนเล่นดีนะโอ้นะฮะพี่แกนี่อดทนซุ่มฟาร์มมานานนะครับผมแต่ก็นั่นแหละฮะแม่ทีมมึงแต่ละคนนี่คือนะ ไม่ธรรมดา ตอนนี้พี่กูก็จะเอ็นบ้านกันแล้วนะฮะ มึงใจเย็นก่อนไหมอ้าวเมดเบนฮะ หลุดครับผมคราวนี้กูหลุดจริงนะฮะ กูไม่เข้ามาแล้วนะครับผม อ้าวแล้วเหมือนทีมเราจะโดนเสกฮะ โซติสวิ่งเข้ามา และตอนนี้เซอร์เบนจะตายไหมนะครับผม นี่ไงเมดเบนมาแล้วครับ ยืมตัวเล่นหน่อย นี่ไงสเต็ปไม่เหมือนเจ้าของเรียบร้อยครับผมทีมเขาตายไปสองและน่าจะตายหมดด้วยจากการคาดคะเน เรียบร้อยตายไปสามตายไปสี่และอะดรีนาลีนครับผมคนสุดท้ายโดน ulti ดักมาและเรียบร้อยครับผมเป็นแฮตทริกทางด้านของ Docter ฮะ และเกมก็ ก็ก็จบแหละนะครับผมสเกลเกิดมาก็อย่าเกิดมาเลยนะครับผมคือเกิดมามันก็ทำเหี้ยอะไรไม่ได้นะฮะเอาเอายังไงเอาสเกลเสียเข้าไปเอาและนี่ไงมึงเสียเพื่อนกูมึงเสียเพื่อนกูยิงเข้าไปขอก่อนเรียบร้อยฮะ ไม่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 คิดจะแบ่งใครยิงอะครับยิบหายทีมเขา disconnect ไปเลยนะฮะทางด้านของโอ้โหอะดรีนาลีนนะฮะหัวร้อนจัดคือกูไม่ติดหน้า เอ็ม วี พี ไม่มีใครโหวตกูแล้วนะกูออกแม่งเลยนะครับผมซึ่งเกมนี้ไม่มีใครได้ เอ็ม วี พี นะฮะเพราะว่าโหวตกันแค่สองคนนะครับนะก็ นั่นแหละ ก็สำหรับไอเทมนะครับที่ทั้งสองทีมออกกันมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่อยากดูอยากศึกษานะครับก็สามารถดูไว้ได้นะฮะเกมนี้เป็นโหมด ranking นะครับระดับ Diamond นะครับผมไล่มายัน Silver เลยครับผมก็จบเกมไปนะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ดูกันแต่ต้นยันจบด้วยนะครับก็เกมนี้เนี่ยนะฮะจากที่ดูนะครับถึงจะดูได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ผมสรุปได้เลยนะว่าทีมนู้นพลาดตรงไหนนะครับผมคือ แม่งแหลมอะแหลมมากนะครับจังหวะเดินเนี่ยมันมีอยู่บางตัวเนี่ยที่มันจะเดินแบบมันไม่ควรเดินไปตรงนั้นหรือแบบอาจจะเป็นเพราะดวงหรือเปล่าที่ทีมกูแบบเฮ้ยมีดัตมีอะไรพอดีทำให้เห็นได้ไงเออนะครับผมโดนเปิดตายกลายเป็นว่าวอนั้นๆเนี่ยทีมเขาอยู่กันไม่ครบนะฮะทำให้ทีมเราได้เปรียบนะครับผมและพอมันได้เปรียบทีสองทีแล้วเนี่ยนะฮะหลังๆเนี่ยมันก็จะแบบโอ้โหได้เปรียบยาวเลยคราวนี้นะครับผมถึงขนาด Docter กูตายก่อนนี่ทีมกูยังเอา Genocide ได้เนี่ย Genocide เปล่าวะ เอ๊ะ เหลือใครหรือเปล่า เออ ช่างมันเถอะนะครับผมนะ ก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับ ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้นะครับ ไปเลยครับผม สวัสดีครับ